นั่นแล้วก็อันประแดกกันนะก้มหอยดีๆ
อันเดี๋ยวนะ มึงกินหอดกูไรบอม
คือหอด
ตั้งแต่เปิดไหลมายังดากูบ่หยุดเลยบอกปวบ
เป็นไง ไม่มันก็ปีหนึ่งแล้วเนาะใช่ไหม
เออก็จริง
ปีหนึ่งแล้วปีหนึ่งแล้ว
ใช่
จริงปีหนึ่ง
ปีหนึ่งแล้วกลับมาก็ยังไม่รู้ไม่เต่านะลูกเต่าบ้านไหนอยู่เลยเนี่ย
วาซิมี่
กำลังสีไข่อยู่
เอายังอยู่กันอยู่บ่
เดี๋ยว
แรงมาก
เอา
อยู่น้ำกันอยู่อยู่น้ำกันอยู่มาง่อมาง่อ
เพิ่งมาเจอกันวันนี้แหละ
เห็นแต่ข่าวเนาะสู่
อืม
เห็นแต่ข่าว
อุ้ย ข้าวมึงดังกว่ากูตอนนี้
จังไหนล่ะบิ๊กจังไหนล่ะบิ๊ก
เออ
โอ้ยมามึงมา
จุ๊บแล้วจุ๊บแล้วผมนั่นนะ เทิงแขนเสือเทิงผมจุ่มใส่กันบันนี้
หอมชนหอมชน
มึงมามึงมาเอาบิ๊กอาเฮิม
มื่อนี่เขาเถาก็จะวะ
อืม
มันบอกเป็นเถาไหมมื่อนี้
กับแมนสวมซื้อมันนั่นแหละคือผู้ใหญ่บ้าน เดี๋ยว
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคน เราจะพูดแบบว่าสวัสดีทุกคนยู่มองได้แน่นี่ยู่ใช้แน่ อุ้ยครับเรา
มีจอมอนิเตอร์นี่
อันนี้มอนิเตอร์บอก
เขาบอกว่าน่ารักทุกคนเลยค่ะ
เออนี่มอนิเตอร์
วันนี้มาแวะกินข้าวบ้านพี่สาวกับพี่ชายที่รามอินทราต้อนรับอย่างดีมากตำปลาแซลมอน
ครับ อืม
ข้าวก็ไม่มีสักจาน
เฮ้ย
มันน่าน้อยใจเนาะ
หุงอยู่หุงอยู่
เอาข้าวเปลือก
โทรถามข่าวเราเป็นยังไงบ้างงั้นนี่นู่นให้กำลังใจแต่มาบ้านข้าวจานนึงก็ไม่เห็นเนี่ยมีแต่ส้มตำอะไรก็ไม่รู้
อ่าฮะ เออ
เอา
พี่ก็ลองซื้อ
นึกว่ามันมากินข้าวเปลือกก็เลยซื้อข้าวเปลือกไป
<laughs>